เฮียเฮียเฮีย FC ฝากถามมามีรถปีใหม่ๆ ราคาไม่ถึงแสนบ้างไหมคะ
ได้เลยเดี๋ยวเฮียจัดให้ตามมาดูเลยรถเพิ่งเข้าใหม่เลย
อ๋อนี่ด้วย
คันนี้นะกับ Mazda 3 ปี 2010 เครื่อง 1.6 เกียร์ออโต้รถวิ่งน้ำมันตลอดไม่เคยติดแก๊ส มาปี ภาษีปี 67 ใช้ได้อีกปีหน้าเลยสบายๆเดี๋ยวมาดูรอบคันกันก่อน ขายตามสภาพนี้เลยนะให้ราคานี้ ไม่ถึงแสนแน่นอนมีริ้วรอยตรงนี้นะนี่ นิดหน่อย แล้วก็ดูสีรอบคันนะสีเงา แล้วก็มีริ้วรอยตรงนี้อีกหน่อยนึง นี่ ขัดก็น่าจะพอได้ละ มาแต่ไม่มีบุบไม่มีสีแตกนะ เดี๋ยวมาชมภายในกันดีกว่า ไป ด้านในนะก็จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยคันนี้นะแล้วก็ เบาะหนัง เดี๋ยวเฮียสตาร์ทเสียงให้ฟังนี่ชึ่งเดียวติดเลยกระจกเนี่ยใช้ได้ทั้ง4บานนะ ไมล์คันนี้วิ่งไปที่ 220,000 กว่ากิโล นี่ ระบบไฟฟ้าใช้ได้งานได้หมดเลยคันนี้เอาไป 99,000 บาทเท่านั้นพอใครสนใจรีบทักหรือโทรมาเลยนะอยู่ไม่นานแน่นอนขอบคุณครับ